เห็น Sayrung ไหมทุกคน ที่อยู่ต่อหน้ากล้องของทุกคนนี่คือทุเรียนหลงลับแลของ Sayrung ค่ะ นี่คือทุเรียนหลงลับแลของ Sayrung แล้วนี่คือ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว นี่คือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่เราจะเอามาบำรุงทุเรียนหลงลับแลค่ะ จริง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  นี่คือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวของเรา เราจะเอามาบำรุงทุเรียนหลงลับแลค่ะ อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นให้โดนใบไม่ได้นะคะ เพราะมันจะร่วง Sayrung เอา สูตรเข้มข้นเนี่ยมาลด เพื่อที่จะบำรุงดิน รอบๆทรงโคนคุณหลงลับแล เพื่อที่จะให้รากเขาเดินดี นะคะ ยังเหลือเปลือกไข่เค็มอยู่ นี่ค่ะ ยังเหลือเปลือกไข่เค็มเดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำต่อ ค่ะ นี่คือ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ทุเรียนหลงลับแลของเราเราจะบำรุงด้วยจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวที่มีเปลือกไข่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ บำรุงด้วยจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ที่มีเปลือกไข่ เป็นเปลือกไข่เค็มค่ะ โอเค เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆกันว่า หลงลับแลของเรามีพัฒนาการเป็นยังไง นะคะวันนี้คือวันที่ 11 กรกฎาคม 2564 ค่ะ Sayrung ให้น้ำซาวข้าวไป2 ขวดสำหรับคุณทุเรียนหลงลับแลอุตรดิตถ์นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จดจำภาพเขาไว้เดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการว่าพอหมดหน้าฝนแล้วบวกกับน้ำซาวข้าวและฝนที่ตกลงมาเนี่ยเขาจะเติบโตขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้เขาสูงประมาณสักเมตรหนึ่งอะ เมตรหนึ่งนะคะโอเคค่ะ